นี่ของ ห้อง อันนี้วันที่มันเนี้ย
วันนี้นะคะ
ค่ะ
วันที่6
3
เป็น
แจ้งความนี่ ต่อ เวลา
เอาตอนนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ14 วันแล้วนะ
ครับใช่ครับ
กี่วันแล้วเนี่ย
สามสี่
วันนี้สี่วันที่สี่แล้วครับ
ที่สี่แล้วค่ะ
วันที่4แล้วนะจะสวดอีกกี่วัน
ก็กำหนดสวด7 วันครับ
อ๋อถึงวันเสาร์เหรอ
ใช่ค่ะ ก่อนน้องไปโรงเรียนน้องไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะไปจากแม่ค่ะไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าน้องอ่ะ
อืม
คือเริ่มมีอาการอ่ะตอนประมาณเที่ยงค่ะที่โรงเรียน
อืม
ก่อนที่จะฉีดวัคซีนตอนบ่ายสอง
อืม
ถือไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าหนัก
ก็สูงแล้วนะ
สูงนะครับตัวสูงใหญ่
ตัวสูงใหญ่
แล้วคุณพ่อก็สูงคุณแม่ก็สูงแล้วนะ อืม โอเคนี่ถ่ายที่โรงเรียนนะ
ใช่ค่ะเขาตักบาตร
แต่ต้องคุยเรื่องที่ไอ้ที่สำคัญในเรื่องที่ไม่ได้วัดไข้ไม่ได้วัดเตรียมพร้อมนะ
ครับแล้วก็
ตรงนั้นมันเป็น
แล้วมันจะมีอีก
ไม่ใกล้ครับมหาราชจะออกไปทางชานเมืองหน่อยครับติดกับบางปะหันครับ
บางปะหันคืออยุธยาเหมือนกันใช่ไหม
ครับจังหวัดอยุธยาเหมือนกัน
สุดทางไปไหนอะ อยู่ที่อยุธยาเนี่ยนะ
โล ใช่ครับ
ใช่ค่ะอยู่ในอำเภอเดียวกัน
3-4โลก็ใกล้กันเนี่ยนะ
ตำบลเดียวกันแต่คนละหมู่บ้าน
ตำบลเดียวกันคนละหมู่บ้านใช่
ก็ 5 นาทีนะถึงแล้ว
ครับครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วน้องเขาก็เป็น ไม่เคยเป็นโรคเป็นอะไร
ไม่
ไม่ค่ะ
เลย
เคย
ไม่น้องก็กินข้าวได้ปกติช่วงวันศุกร์แล้ว
ค่ะ
ก่อนนอนก็กินยาปกติค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจะได้ลดไข้
ค่ะ
เช้ามาวันเสาร์น้องไปเรียน
ค่ะ
ค่ะน้องก็บ่นว่า คือไปเรียนอ่ะเราเงียบหายไปในห้องน้ำไปดูน้องก็คือ ล้มไปแล้วอะค่ะสลบไปแล้วอะค่ะแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล
อืม อืม อืม
ค่ะแล้วปั๊มหัวใจถึงประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
บอกว่าน้องเสียแล้ว
เสียไปโรงพยาบาลแค่ชั่วโมงก็เสียเลย
ปั๊มถึง1 ชั่วโมงเลยค่ะ
1 ชั่วโมง
45ถึง1 ชั่วโมง
อ๋อ ตอนเสียนี่คือตอนที่ อุ้มไปโรงพยาบาลนี่ได้มีสติไหม
ฟังหัวใจค่ะไม่มีสติค่ะแต่หนูฟังหัวใจเพราะหนูกลัวลูกหนูเป็นอะไรหนูไปก่อนเขาอุ้มไประหว่างทางน้าก็
เราปั๊ม
บอกว่ายังเป็นอยู่
ค่ะค่ะ นี่พอ <coughs> ก็ไปชันสูตรใช่ไหมตอนนี้อยู่ระหว่าง
ใช่ค่ะรอผล
รอผล
รอผลชันสูตรที่โรงพยาบาล
ที่ละเอียดใช่
ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
ที่เราสรุปนะช่วยอ่านดูเลย
แต่ข้อสรุปที่ว่าจะสรุปมาว่าใครจะออกมารับผิดชอบ
ว่าโอเคไหมถูกต้องไหม
ยังไม่มีครับต้องรอผลตรวจ จากโรงพยาบาลมาก่อนถึงจะรู้ว่าส่วนไหนที่ว่า ต้องมีความรับผิดชอบบ้าง
เดี๋ยวเราต้องจด แล้วเราจะถามอะไรบ้างนะ อันนี้อ่านก่อนก็ได้ แล้วก็จะได้เซ็นชื่อรับทราบ ไหมเนี่ยก็ได้ทราบว่าทางเนี้ยไม่ได้มีการตรวจอะไรเลยนะว่าเป็นไข้ นะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าตอนเที่ยงเพื่อนมาบอกว่า ลูกสาวเป็นไข้อะไรเงี้ยนะคะ ตัวร้อนเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดประเด็นหนึ่งว่า ถ้าสมมติเด็กเป็นไข้แล้วไปฉีดยาเนี่ยมันจะมีผลอะไรหรือไม่อะไรเงี้ยนะคะตรงนี้ก็คงจะต้องทางมูลนิธิก็จะติดตามเรื่องให้นะคะก็จะประสาน ให้ความเป็นธรรมละนะทุกฝ่ายแล้วก็ให้เป็นเรื่องที่กระจ่างด้วยนะคะว่า น้องเขาเสียชีวิตด้วยเหตุใดตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะ แต่นี้เผอิญมันหยุด4 วันนะเดี๋ยวขอเป็นวันอังคาร